ผมก็เอี้ยก็เลยว่ามายกเสาซอยแหน่ครับ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะพ่อไสวพารวยกะเดินทางมาอยู่ที่สำนักของเพิ่นอาจารย์ต้อมนะครับเด้อมื้อนี้ก็เข้ามาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะพอดีมื้อนี้ก็เลย สิพา FC เข้าไปชมเมืองนะครับเด้อว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหุ่มกันวุ่นวุ่นอยู่ครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเห็นอีหยังเนาะครับเนาะเอา FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อพ่อไสวพารวยก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะไป เฮาเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าเพิ่นเห็นอีหยังแน่ ไปเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าเพิ่นเห็นอีหยังแน่เพิ่นกำลังหุ่มกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่นะครับเนาะว่าเพิ่นเห็นตัวใดแน่เนาะครับเนาะเอา บาดนี้เข้าไปเบิ่งอ้าว ใส่เนาะบัดเนาะเห็นคือว่าได้ยินว่า
เห็นแต่20นั่นแหละ
20หรือ70
นี่เพิ่นว่า นี่ตัวเลขว่าสั่นพี่น้อง FC เห็นเป็นตัวใด
มันกล้าฟังไปญี่ปุ่นก็เลยมาลูบเล่นๆ
เอาพอไว้คือเห็นหางเนาะ
ค่ะ เออนั่นล่ะเขาไว้เห็นหาว่าสั่น ก็ต่างคนต่างเห็นเนาะ
เห็นหา
ค่ะ โอ้ยอลังการหลายของก็มาเห็นเป็นบุญหูบุญตาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คือเห็นหาตัวเดียวเนาะปูเนาะ
ฮะเห็นหาบ่
เอาสาม เห็นหาตัวเดียวดึงแหม
เห็นหาตัวเดียวหาใส่
หาใส่เห็นไหนสิได้หาใส่เนาะปูเนาะ
เห็นหยังเฮฮาเจ้าคือมาไกลบัดนี้
เออ
บ่เห็นมันเหลี่ยม
โอ้ เห็นหาตัวเดียวดึงหั่นนะ
เอาค่อยเขียนให้เพิ่นเอาเด้อครับ 203ว่าซั่น
ค่ะ 203อ่ะ203กับ203น้ำกันเนาะ
เอาเพิ่น203ติ
จ้า
เอาตาพอสวยคือเห็นแปลกหมู่เนาะบัดนะ
แน่ แต่ว่าก็เบิ่งไกลๆก็เห็น30นั่นล่ะ
เอาเบิ่งไปบัดนี้พ่อสบายบ่เห็นคือหมู่เห็น โอ้ พ่อสบายเห็นหานะครับเด้อ เอา
เอาพี่น้องไปอีกมุม
โอ้เพิ่นเห็น203ตัวน้อยๆนี่ครับบัดพ่อสบายเห็นตัวบักใหญ่หนึงเนาะ โอ้นี่ครับตัวน้อยๆนี่203ครับนี่เห็นบ่ครับนี่203นี่ครับ203เพิ่นเห็นนี่แต่ว่าพ่อสบายเห็นตัวบักใหญ่นี่หาครับเพราะเพิ่นว่าเห็นอยู่ไสว่าซั่นว่าโอ้แปลกแท้นะครับพ่อสบายเห็นตัวใหญ่กว่าหมู่ <laughs> เห็นตัวน้อยมันคักๆค่อยไปเห็นตัวน้อยนะครับเนาะ นี่ครับนี่พอสวยเห็นหาตัวบักใหญ่นะครับเด้อแต่ว่าหานี่สิเอาหยังใส่เนาะนี่ครับนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะมือเจ้าของโอ้พี่ โอ้อยู่นี่หาตัวใหญ่นี่ครับพอสวยเห็นนะครับเห็นน้ำพอสวยบ่ครับ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เพิ่นเห็น203ตัวน้อยนี่203นี่ครับแต่ว่าบักตัวใหญ่นี่พอสวยเห็นเป็นตัวหาเนาะครับเนาะ เห็นหายังเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอาบาดนี้เห็นแล้วนะครับเนาะว่าเห็นอยู่ใส่เลข5เลข3เลข2เลข0นะครับเนาะ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวพอสวัสดีตั้งขากล้องให้นิ่งๆครับ เอาบาดนี้พ่อไสวตั้งให้นิ่งๆแล้วครับ FC เห็นเป็นตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่เลข5ครับพ่อไสวเห็นนี่5ตัวบักใหญ่นึงครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นว่านี่203เนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อไสวเห็น5ตัวใหญ่แต่ว่า FC เห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อครับ ให้เบิ่งเอานะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นคนละอย่างกับพ่อไสวพ่อไสวเห็นตัวใหญ่ แต่ว่า ซุมเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าเห็นตัวน้อยๆนะครับ ตัวใหญ่ๆนี่5บักใหญ่ๆเลยเบิ่งเกิ่งเลยครับเนาะเนาะ FC เบิ่งเอาครับ FC เบิ่งเอาFC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาเบิ่งตัวเลขเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาสิพากันไปสัมผัสว่าเพิ่นฝันอีหยังในตั้ง5ตัว6ตัวเนาะครับเนาะไปตามพ่อไสวไปครับบัดนี้
ใดค่ะ ที่พาลงไปใต้น้ำ
เป็นพระตัว
เป็นพระ
เป็นพระ
อืม
เมื่อนั้นเมียกับฟันได้คือกัน ฟันได้50คือกันนี่ แต่ว่าเมียได้อันหาหนึ่ง ผมได้50เลขเมื่อคืนเดียวกันพร้อมคืนผมฝันพร้อมดิ
ค่ะ
ผมบอกเมียผมซื้อเท่าไปซื้อเลขอะไรเด้อว่าซั่นว่า ซื้อตัวเลขเท่าว่าซั่นว่า ซื้อหาอันแต่ว่าเมียมักหาหนึ่งเนาะผมมัก50เนาะ
ค่ะ
เอาเจ้ามาใส่ปูมาบอกเบิดคืนเนี่ยฝันว่าซั่น เพิ่นมาบอกว่าซั่นฝันเห็นหมดผมมาสอนอยู่นี่เด้มายกเสาสู้อัน จานตะรุ่นสู้ใหญ่ฟัง กับพระเยซูนี่แหละ ผมบอกนะสองตัวเท่านั้นเลข แต่ว่าจักมันซื้อบ่ซื้อบ่รู้กัน
งวดนี้ได้ไปค่ะ
ย่างวันนี้ย่าง
บ่ทันได้ได้
นั่นเด้เราเห็นอยู่เทิงยอดอันนั้นอยู่
อันนี้บ่อันยายอันเห็นแต่ว่าเอิ้นผมมันก็เห็นอีหลีแต่ยังเห็นเลี้ยวไปยังเห็น
เห็นตัวใด
ตัวใดครับ
60น่ะเลี้ยวไปเห็นก็ได้
เอา60เด้อครับ
เห็น60เด้อค่ะ
60มนตการเขียน
เจดีค่ะ
เขียนเลยครับ
เขียนเลยค่ะ
0กับ203
203กับ
เออ203เราก็ไปเฝ้าเขาความฝันเจ้า203แม่นบ่
โอ้เห็นได้ตัวเลขแล้ว
งวดก่อนนี่มื้องวดว่าหั่น
วันว่าหัน30กับ50
โอ้30กับ50แต่ว่า50นี่ออกไปแล้วเหลือ30เหลือ30
ผมก็บอก กันเพราะว่าซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อบ่ซื้อ
มาที่หลังหมู่บ่ท่านได้ดู
เอามาสั่นมา
เอามาโอ้แสดงว่าผมสัมภาษณ์ผมแต่นี่
ขออนุญาตถามแน่จ้ะ
โอ้ เอาไปนั่ง
อันตัวเลขแม่จ้ะตัวเลข ได้อยู่ไสเห็นอยู่ไสจ้ะสร้างบ่จ้ะ
ผมก็มาเฮ็ดมาเที่ยวมาเฮ็ดมาหยังอยู่นี่ล่ะก็เป็นน้องน้องอัน ยายคุณล่ะ
โอ้เป็นญาติกับอาจารย์ต้อมเพิ่นบอก
ครับ
ได้โชคมาน้ำเพิ่นสุกงวดบ่ค่ะ
ผมบ่ซื้อผมมามักเลข ผมมักซื้อเลขก็มักซื้อเลขเนี่ยผมถือคักถือแง่งวดมาหา โอ้หอดเนาะ
ค่ะ คัน
ผมบ่ใครมักซื้อเลขแหมแต่ว่าหันทางเที่ยแม่นๆเนี่ย คืองวดบางหันเพิ่นไปบอกแม่นๆแต่ว่าหันบ่ได้ซื้อ
นี่ละ ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มัน
ผู้บ่ซื้อเลขนี่ล่ะแม่นเนาะ
แม่น
ที่ว่าแม่นที่ว่าได้คักวังหันนั้นเห็นอยู่ไสได้อยู่ไสจ้ะ
เพิ่นเขาความฝัน
ตัวเลข ฝันบ่ค่ะ
ปู่ไปบอก
อืม
ปู่ไปบอกไปเขาความฝันไหม เห็นเบิดปู่น้อยปู่ใหญ่เห็นเบิดไหม
ค่ะ ปู่อันที่เพิ่นมา ประทับอยู่ตรงนี้บ่ค่ะ
แม่น
อืม
ผมจนกันนักตื่นมา เมียมาผมนอนมาแล้วบ่ขึ้นไหม ผมมารีขึ้นว่าเพิ่นบอก6ตัวเพิ่นเลขผม จำได้แค่3ตัวเท่านั้นมั้ง
ค่ะ
โอ้ยจนเงินเนาะ เอา
เพิ่นไปบอกว่าจังไดจ้ะ
เพิ่นบอกเป็นตัวเลย
เป็นโตเลย
ที่แรกเว้ากันที่แรกผมฝันจังซี่เนี่ยที่แรกเนาะ
ค่ะ
ผมมาใส่ตุ่มนะ ผมเลยย่างพาวัด ย่างมาเป็นวัดห่างๆดอกผมย่างลัดพาอันพาเดินวัดมา
จ้ะ
เพิ่นเลยอยู่หันเพิ่นเลยอันควักเห็นดิ
อืม
มานี่เพิ่นเลยย่างมาหาผมนะความฝันเนาะ
ค่ะ
มานี่เพิ่นเลยคุยกันโอ้ยืนคุยกันโดน คุยกันจนเบิดแล้วล่ะเบิดแนวที่เว้ากันแล้ววันนี้ ท่านโดดว่าปู่ใหญ่เพิ่นสิมาแล้วเจ้าอย่างนั้นอันพ่อเจ้าเพนอธิษฐานเอาว่าท่าน ก็เห็นเบิดนี่ล่ะเห็นพี่น้องเฮาเห็นเบิดคือจังอยู่จังซี่ละ คือยังนั่งอยู่ศาลาเป็นยังไงนะ เพิ่นก็มาเว้าไม่หยัง บ้านนี้เพิ่นก็แล้วเพิ่นพาลงไปอัน เนี่ยว่าด่านเพิ่นนั่นว่า
บุ้ย
มึง
ได้ไปเที่ยวบาดาลพุ่นตัวนี่
ผมบ่เคยฝันจากเตียงก็เห็นมาเกิดขึ้นมาผมจน
อืม
ผมเมียคนที่ลูกเนาะ แม่นเพิ่นสิมาให้โชคบ่ผมว่า
ค่ะ ไปเที่ยวเมืองบาดาลเป็นจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยจ้ะ
มีจังบาดาลงามงาม
อืม
ทางเขาบ่มีนอกจากเพิ่นสิพาเขา แม่นไผสิลงไปเพิ่นว่าน่ะเนาะ นักแสดงน้ำลงไปก็แม่น บ่มีทางสิเข้า
บ่เห็นทางเขาเลย
ซองบ่เห็น แต่ว่าเข้าไปนี่ แก้งามงาม ไต้เทียน
ค่ะ
ไต้เทียนโอ้ยห่วงงามอีหลีเป็นสีทองพุ่นเนาะ
อืม
อยู่เมียงเพิ่นน่ะ
โอ้
ใหญ่พร้อม
ค่ะ
ผมเห็นโอ้ยเป็นจังซี่เนาะเนี่ยวะ ผมก็มาคิดเอ้า
อืม
เพิ่นแม่คือมาโดนมาดานให้อัน ลูกให้หลานเนาะแล้วสิมาให้โชคตัวคิดจังซี่น่ะ
โทษนะคะ ปิดเครื่องปิดเสียงเท่านี้ค่ะ
เบิดเนาะสิเว้าเด้บัดนี้
เพิ่นน่าสิเว้าจับตัวเลขให้นะครับสำหรับหนังสือเลข
หมดแล้วบ่ โอ้ ไปเที่ยวอันเมืองบาดาลแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นพาไป ก็แสดงว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารเพิ่น
ครับ
เนาะ
ครับ
เพราะว่ามาเฮ็ดอยู่นี่
งวดที่
ก็ผมมาเฮ็ดมาอยู่นี่ล่ะมาเฮ็ดมาอันเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ค่ะ บัดนี้บ่ทันได้เว้าเรื่องตัวเลขอยู่จ้ะเพิ่นบอกว่าจังใดจังซี่แหมค่ะ
เลข
ค่ะ
เลขงวดนี้ว่างวดใด
เอางวดอันเว้าเรื่องงวดที่ผ่านมาก็ได้ที่ว่าเพิ่นให้งกตัวงวดใดจ้ะ
งวดว่างหันเลี้ยว
โอ้งวดบางพานแม่นบ่จ้ะหกตัวน่ะ
งวดว่ามาซื้อ750ถือว่าแต่ว่า3ตัวผมลืมไปซื้อแต่ผมสิขึ้นเตรียมตัว
จำ
ซื้อ
โอ
ได้แต่
ลอตเตอรี่
้
750
แม่น
จำได้แต่ท้าย
ซื้อลอตเตอรี่750 ถูกสามตัวท้าย
แม่น คือ3ตัวท้าย
ค่ะ
ผมลืมไปซื้อ3 ตัว
ถือสามตัวท้ายนี่ก็บ่ได้เงินคือเก่าเนาะ
บ่ได้เงินเนื้อ
ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า
ค่ะ
คันซื้อหวยเนี่ยซื้อใต้ดินผมจะได้เงินหลายอยู่
ค่ะ บัดนี้งวดนี้ฝันหรือไปจ้ะ
ยัง
เห็น
แต่ว่าเราเห็น
แต่ว่าเห็นแล้ว
เห็นแล้ว นั่นได้คือเก่า
เห็นแล้วก็เลี้ยวเนี่ยเพิ่นก็ว่า 60มา60เนี่ยเลี้ยวไปให้มันเกินกัน
ใช่จ้ะ โอ้
เด็ก
60เมืองเกื้องอยู่สั้น
60เมืองเกื้อง
60เมืองเกิงอยู่เทิงเจดีย์บ่ค่ะ
นี่ล่ะคุณ
เออแม่นเรื่องดี
ค่ะ คุณนาเล่าก็ประมาณว่าสิมีเส้นมีสัมผัสกับปู่ได้อยู่
ครับแม่น
ว่าเพิ่น
เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนั่นล่ะบริวารเพิ่นก็ว่าได้เนอกจากมาเฮ็ด
เฮ็ดอยู่นี่ปฏิบัติอยู่
แม่น
มาปฏิบัตินำอาจารย์ต้อม
นี่เนาะค่ะ
แม่น
เป็นหน้าอาจารย์ต้อมแม่นบ่จ้ะ
เป็นน้าเป็นน้า
เป็นน้องแม่ ค่ะ
เป็นน้องแม่อาจารย์ต้อม
ค่ะ
นั่งอยู่นี่ก็ยังหันไปเห็นอยู่บ่ค่ะเลข
ค่ะ
เฮ็ดผมเลี้ยวไปเมืองเกืองอยู่พุ่น
เห็นแต่ว่าเฮาบ่เห็น
เมืองเกื้อง
แต่ว่าอยู่นำกันเอื้อนมากันนั่นมาเบิ่งก็บ่เห็นดิล่ะ
แต่ว่าเฮา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังแต่ผมกับยายเนาะ ซุมื้อบ่เห็นไหม
แม่นแอดมินเหลียวไปก็
ผมยังเห็นอยู่นะ
บ่เห็นแม่จ้ะ
บ่เห็น
แอดก็บ่เห็น
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเห็น 60เมืองเกื้องเลยเนาะค่ะ
อืม เราตามเล่าเนี่ยแล้วเฮา
เอาตามคุณน้า
ก็ลองเบิ่ง
ตามเล่าน่ะ
เรา
ค่ะ
เนาะขอบคุณ
ก็จะไปซื้อหลายลองเบิ่งแต่ก่อน
ค่ะก็เป็นต่องวด
ครับ
ก็รอเลขรอ
เนาะถือว่าต่องวด
ให้มันใกล้ๆแต่ก่อนครับให้มันใกล้ๆก่อน
ความฝันนำค่ะ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยว
จับให้นะครับ
เอาว่ากันไหม
จับ
แม่น
จะมา
จับตัวเลข
บ่จ้ะ
เลขให้นะครับ
ให้แน่ค่ะแม่นบ่นั่นจ้า
60
แม่น
แต่ว่าอันตัวทั้งนานน่ะมีผู้เพิ่นเห็นอยู่ปู่คุณเดชว่าซั่น
บ่
203
เอาอัน
จับชั่วใส่กล้องนะครับ
แต่ว่าเลขงวดอันงวดมาเพิ่นบอกผมอัน สองตัวนะ
นั่น
เพิ่นให้ผมสองตัวนั่นเนี่ยที่30กับ6อัน50เด้ว่างั้น
ค่ะ
ปูนะบ่มีละตัวอื่นพร้อม
อ้าวบังเอิญเพิ่นมีผู้มาเห็น203ตรงกันกับที่เพิ่นให้ไว้
แม่น
งวดที่ผ่านมากะ
แต่ว่าก็น่าลุ้นอยู่
ค่ะน่าลุ้น
เด็กตัวนี้
ค่ะ
ก็ลองๆเบิ่งแต่ว่าบ่ทุ่มหลายแล้วล่ะ
เมืองเกิ้งเลยแม่นบ่จ้าตัวนี้
ครับแม่นนี่เมืองเกืองอยู่เลยไปเมืองเกืองอยู่นี่
เลี้ยวไปก็ยังเห็นอยู่ติ
แม่น
โอ้ยพี่น้อง FC อยากเห็นบ่จ้า สิเห็นคือเล่าบ่บ่
ก็บุญวาสนาไผมันเนาะคือว่าล่ะเนาะของนี่เนาะ
จ้ะ
พี่น้องเห็นบ่น้อครับ
เอาตามคุณน้าแล้วนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขงามคันแม่นฮู้จักก่อนหน้านี้เนาะ เราฝันได้750 ตรงๆเลยฝันตรงงวดเนาะ
โอ้ยผมฝัน
ฝัน
จ้ะ
โอ้เพิ่นเอิ้นฝันตรงงวด
ต่องวด
ค่ะ
จ้ะ
เอาสิพาพี่น้อง FC มา อาตาม
หน้า
ดูอยู่หรอกมายามเบิง
คนหน้ายังครับ
คุณน้าซื้อว่าจากไหนจ้ะ
คือว่าควร
น้า
น้า
นา
ควร
ควรนะครับซึ่งเป็นหน้า
ควานควรเนาะ
น้าควรน้าควร
อาจารย์ตั้มนะครับ
ควรนะคะ
แต่ว่าเทียผมฝันแบบนี้ดี
เกิ่งเลยเนาะค่ะแล้วก็
ค่ะเห็นแล้ว
เดี๋ยวรอมาตามความฝันต่อ
ที่แรก อัน ผมก็แยกกันเลยว่ามันยกเสาซอยเนี่ยอะไรครับผมได้
ครับอันนี้ก็คือเพิ่นเหลียวเห็นอยู่ไสพอไว้ก็บ่เห็นนำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่เทิง เจดีย์นี่นะครับ อยู่เทิงเจดีย์เด้อครับเด้อ เทิงเจดีย์เพิ่นว่าเห็นเป็น60เนาะครับเนาะ เอ้าว่าเป็นพ่อไหวเห็นอยู่บ่ครับนั่นน่ะ โอ้เบิ่งเกิ่งหั่นนี่แม่นๆนี่บ่ครับโอ้ FC เห็นบ่ครับ ที่เห็นบ่ครับเห็นที่เห็นบ่ครับเห็นบ่พอไว้ขวันเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเนาะ เมืองตาเป่าบ่เห็นเลยครับ แต่ เอา อันนี้ก็ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อนี่เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ